พ่อพ่อ
บาทครับ10 บาท10 บาทครับ10 บาทมอเตอร์ไซค์ไต่ถังครับมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง
พ่อพ่อพ่อ
พ่อห้องสิ
อุ้ย
10 บาทครับ10 บาทมอเตอร์ไซค์ไต่ถังมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง
เหี้ย
ไต่ถังไต่ถังมอเตอร์ไซค์
ใช่ ใช่กูหรือเปล่าวะ
ไต่ถังครับมอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่ไปปิดทองดีกว่าเว้ย คนเหี้ยอะไรเหมือนกูเหลือเกิน
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีมาทำไมล่ะ
ผมมาสมัครเป็นนักร้องครับ
ร้องแนวไหนอะ
10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรอง
ผมมีบัตร30
10 20 30 40 10 20 30 40ผมเตะไส้ก้อยผมเตะไส้โค้งผมเตะลูกโด่ง
ผมเตะลูกชิป
10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบรูดเพชรผมชอบรูดพลอยผมชอบรูดสร้อย
ผมไม่ชอบรูดซิป
เอา10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ
ผมชอบขึ้นลิฟต์
เอา10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบลงรถผมชอบลงเรือผมชอบลงเหนือ
ผมไม่ชอบลงลิฟต์
10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบออกรถผมชอบออกเรือผมชอบออกเหนือ
ผมไม่ชอบออกลิฟต์
10 20 30 40 10 20 30 40ผมช่วยคนจนผมช่วยคนรวย
ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในลิฟต์
เฮ้
เฮ้พ่อมึงเนี่ย แนวอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยใครก็ได้หยิบมันออกไปทีน่ารำคาญเหลือเกินมาอะไร10 20อยู่เนี่ยเอาพวกหลอนไปเก็บเร็วๆวันนี้นอนโรงแรมหัวหน้าเขารวยเว้ย นี่พอลุงอรุณตื่นหรือยังตอบฉันบ้างไม่เคยได้คำตอบเลยอย่าลืมรองเท้าเราลืมทุกงาน ไม่ไปจะได้นักร้องแล้วไป เอ้ยไอ้พวกนักดนตรีก็เหมือนกันนะวันนี้นอนโรงแรม ไอ้วิทย์การพนันมึงไงเผาๆหน่อย ไอ้แด้วด้วยกินเหล้าทีไรฟิวขาดทุกทีพี่เล่อาจารย์นักดนตรีดูหน่อย
พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ชื่อสมหวังครับ
แล้วทำไม
พอดีจะมาพบผู้จัดการครับพี่
กูนี่แหละผู้จัดการ
โอ้ยดีเลยครับพี่
อะไร
พอดีผมจะ
จะบอกแล้วว่าเองมาไงนักร้องแล้วเมื่อกี้เนี้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไป
ไม่ใช่ครับพี่พอดีผม
ไม่เอา
จะสมัครงานนะครับพี่
สอ หอ
พี่ครับ
ช่วยบอกอบต.แจ้งตำรวจตามปลัดอำเภอบางที
โอ้ยพี่ โอ้ยพี่ใช่ไหมเมื่อกี้เต้นอยู่กลางวงเลย โอ้ยเท่อย่างแรง
ใช่ครับ แน่นอนน้อง สุดยอดแห่งความเท่ ส้มจ๋า เดี๋ยวพงไปที่รถก่อนนะจ๊ะ
เออมึงจะไปไหนก็ไปเถอะ
จะไปไหนคะคุณน้องชุดเชิ้ตเก็บเสร็จหรือยังคะ
จ้า
เอา ดูสินะมันฟังใช่ไหมมันเห็นเป็นฉัน ซ้ำ
ไป
พ่อลูกนิมิตของเจ๊
ตายพ่อรูปหล่อนี่จะมาชวนเจ๊ไปปิดทองฝังนิมิตรอบสองใช่ไหมจ๊ะ
นี่เดี๋ยวจะพาไปปิดให้รอบโบสถ์เลยปิดยันลูกเอกในโบสถ์เลยนะจ๊ะ
ใจเย็นครับ
มึงไม่ชวนเขาไปตัดหวายเลยล่ะอีกิฟ
มาทำไร
คืออย่างนี้ครับพี่พอดีอ่ะผมจะมาสมัครงานอยู่ในวงพี่แอลยอดรักเนี่ยครับ
ก็ดีสิมาเลยมาเลยเดี๋ยวเจ๊จะพาไปพบกับหัวหน้านะเดี๋ยวเจ๊คุยให้
เอา ได้ครับ
อยู่ที่วงนี้แหละแล้วคืนนี้ก็นอนกับเจ๊นะหมอนเพียบ
อุ้ยอ้าวตายคุณบำรา
อะไรกิฟ
พ่อใจบุญแหมเจอทีไรก็ชุ่มฉ่ำทุกทีเลยขอดื่มสักป้อนนึงจ้ะ แล้วขอบคุณมากนะจ๊ะไปก่อนเดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะเอาหวายลูกนิมิตไปกินซะก่อน
อ้าวอีกิฟ สักวันนึงมึงจะเจอดี